มาทานข้าวต้มกลางเวียงสาขาสองค่ะข้าวต้มหนึ่งบาทนะคะย่านสันทรายค่ะร้านนะคะก็จะมีโซนทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในห้องแอร์ค่ะ เข้ามานั่งสั่งอาหารกันก่อนนะคะโซนห้องแอร์ อาหารมาแล้วค่ะผัดผักบุ้งหมูกรอบยำรวมข้าวต้มแล้วก็สั่งข้าวต้มกันมาเยอะมากเลยค่ะ ต้มแซ่บข่าไก่นะคะปลาหมึกทอดกระเทียม หอยลายผัดพริกเผาเมนูโปรดของเด็กๆค่ะงานนี้
แซ่บเวอร์
กินกันแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะน้องตองน้องปิงก็คือกินกันเยอะมากแบบมากๆค่ะแล้วมันก็อร่อยทุกอย่างเลยนี่ชิมกันก่อน
มันแซ่บมากเลยทุกคน
ปลาหมึกทอดกระเทียมนะคะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีปลาอินทรีทอดค่ะอร่อยเช่นกันนะคะเนื้อแน่นๆดูสิดูสิ
ทุกคนต้องมาร้านนี้นะคือร้านนี้เขาทำอร่อยมาก
เด็กๆกินข้าวกันไปเยอะมากเลยค่ะดูสิเนี่ย สั่งมาถ้วยที่สองแล้วนะคะข้าวสวย ชิมขาไก่กันก่อนค่ะ นี่น้ำรสข้าว
อันนี้เผ็ดหน่อย
อ๋อค่ะข้าวต้มก็นุ่มหอมอร่อยเลยนะคะ จิ้มน้ำจิ้มกันไปจ้านี่ปลาหมึกทอดอีกแล้วค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อิ่มจุกๆไปเลยจ้า